สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะ มื้อนี้แอดมินก็สิพาท่านผู้ชม มาชมดอกบัวเนาะครับ มาชมดอกบัววิธีปาดดอกบัวเนาะ มื้อนี้ก็มาเก็บรายละเอียดของดอกบัวปู่น้อยเนาะองค์ปู่น้อย ปู่ใหญ่ก็แล้วแล้วครับ ปู่ใหญ่ครับ ปู่ใหญ่อยู่ด้านนี้เนาะนี่ด้านนี้ ดอกบัวปู่ใหญ่ คือช่วงนี้ก็เก็บรายละเอียดดอกบัวของปู่น้อยเนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียดดอกบัว ครับการตกแต่งเก็บรายละเอียดเนาะครับเนาะ เวลาเราโปะปูนไว้แล้วเราก็ค่อยปาดเนาะครับ เก็บรายละเอียด ค่อยปาดค่อยแกะ ครับช่วงนี้ก็ เฮ็ดไปเรื่อยเนาะครับ จั่งใดเนาะวันที่16ผ่านมาบางหันมีผู้ถือบ่เนาะครับ มีผู้โชคดีบ่เนาะ ครับ ผู้ถือก็ดีใจนำเนาะครับเนาะ ผู้บ่ถือก็ บ่ต้องเสียใจเนาะครับงวดหน้าก็ยังมีเนาะ งวดหน้าก็ยังมีใหม่ มาลุ้นนำกันใหม่อีกเนาะงวดหน้าเนาะ คือมื้อนี้กับแอดก็ได้ มาปาด ดอกบัวเนาะครับ เก็บรายละเอียดดอกบัว คือตกแต่งปูแล้วแล้วปูออกน้อยแล้วแล้วก็คือเหลือดอกบัวเนาะ เหลือดอกบัว เก็บรายละเอียดของดอกบัว ครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ใส่มีดปลายแหลมเนาะครับเนาะใส่มีดปลายแหลมค่อยแกะค่อยแต่งเนาะ แต่งสัดส่วนของใบหน้าหรือรูปร่างขององค์ปู่ก็มีแต่ปลายมีดแหลมเนาะครับเนาะค่อยแต่ง ค่อยแต่งเนาะ ช่วงนี้ดอกน้อยก็ติซ่อนอีกอยู่ครับ ดอกน้อยครับ ดอกน้อยก็ติซ่อนอีกอยู่แต่แต่งดอกใหญ่ไปก่อนเนาะดอกใหญ่ แต่งดอกใหญ่แล้วๆก็ยังติมาเก็บดอกน้อยอีกที่หลัง ด้านใต้ก็มีคือกันครับ ด้านใต้ ก็สิมีอีกดอกน้อยคือกัน ช่วงนี้ก็เก็บ อยู่ด้านหลังของปู่เนาะด้านหน้าก็แล้วแล้วเนาะครับ ด้านหน้า พาท่านผู้ชม เลาะ ชมโดยรอบครับ ครับชมโดยรอบเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าของดอกบัวอยู่ด้านหน้าของปู่น้อยเนาะปู่องค์น้อย ครับ ปู่องค์น้อยก็แล้วแล้วเนาะช่วงใบหน้าเพิ่นเนาะ เป็นเกศ เป็นตุ่มหอยเพิ่นว่าเนาะ เป็นเกศ ก็คือแล้วแล้วครับ เหลือแต่ตกแต่งเก็บรายละเอียดของดอกบัวแล้วก็คือทาสีเนาะครับ เก็บรายละเอียดของดอกบัวก็คือทาสี ครับ มื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องตัวเด็ดให้ฟังคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ มื้อคืนนี่ก็ฝันได้อยู่ คือมื้อคืนนี่ก็ฝันว่าลุงลังเนาะ ลุงลังอยู่บ้านหนองแสง ก็บ่ฮู้ว่าไปฝันเกี่ยวเพิ่นจั่งใดเนาะ บ่เห็นกันหลายปีแล้ว ไปฝันเกี่ยวเพิ่นว่าเพิ่นมีงัวหลายโต มีงัวหลายหลาย บาดนี้เพิ่นก็เลยเอางัวไปขาย ขายเคิ่งคอกว่าซั่น ขายอยู่เคิ่งคอก เคิ่งหนึ่งนั่นเพิ่นเอาไปแล้ว เคิ่งหนึ่งคือ 200 โตว่าซั่น ถามเพิ่นเอาไปขายหลายปานใดแล้ว หลายจักโตแล้วซั่น แอดก็เห็นแตกยาวๆ ไปอยู่เนาะ เขาเจ้าต้อนไปเนาะ เพิ่นก็เลยว่า 200 โตซั่น เอาไปขายเหลืออยู่หลายปานใดล่ะ เหลืออยู่ 200 คือเก่าซั่น เหลืออยู่ 200 โตคือเก่าเนาะครับ ในคอก ติประมาณ 400 โตก็บ่จัก งัวเพิ่น ได้ยินเพิ่นว่า 200 โตเนาะ เพิ่นเอาไปขายแล้ว แอดมินก็เลยคิดว่า คือเพิ่นติให้โชคอีกบ่ งวดต่องวดบ่ เพิ่นฝันเกี่ยวเพิ่นเนาะ ฝันเกี่ยวว่าเพิ่นเอางัวไปขาย ก็เลยถาม เพิ่นว่าเอางัวไปขาย 200 โตว่าซั่น 200 ก็ติบ่ 20 บ่เนาะครับ คือ 220 200 บ่เนาะ 20 200 เนาะครับ ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับเด้อ แอดมินก็เล่าความฝันให้ฟังเนาะ เล่าความฝันให้ฟัง งวดก่อนก็ฝันว่าได้ใส่ด่างเนาะครับ ใส่ด่าง ชุดก่อนๆ เนาะ อยู่ในคลิป EP 21 เนาะครับ ดอกไม้ให้ตัวเด็ดเนาะครับเนาะ ดอกไม้ให้ตัวเด็ด EP 21 คือแอดก็เลยมาเขียนใส่ดอกบัวสีชมพูไว้เนาะ 758 แอดเขียนไว้ก็ใกล้อยู่ แอดมินก็ฝันว่าใส่ด่างได้ตัวใหญ่ คนได้ถามว่าคือได้ตัวใหญ่แท้ ปลาด่างจักเซนว่าซั่น ที่แรกแอดว่าด่าง 6 เซน 5 6 เซน 5 คือติตัวใหญ่แท้ซั่น ผู้ถามเนาะ ผู้มาถามแอด บ่แม่น 7 เซน 5 พุ้นบ่ว่าซั่น เขาเจ้าว่าเนาะ คือตัวใหญ่แท้ซั่น ก็ตีอยู่วางนั่นล่ะ ตีอยู่วาง 6 เซน 5 7 เซน 5 ละ แอดเลยว่าจั่งซี้เนาะ มันตัวใหญ่ บาดนี้แอดก็เลยว่า ปลาก็เป็น8ก็เลยเอาปลาใส่8เป็น8เนาะครับเอาปลาเป็น8เนาะ เลย758เนาะครับแอดเขียนใส่มือนั่น758แอดเขียนใส่เนาะ อยู่ดอกบัว ถ้าหากบ่8ใส่ก็อาจสิ75ก็อาจสิต่ำอยู่เนาะครับเนาะ อาจสิต่ำอยู่เอาแต่7เส้นหาใส่6เส้นหา7เส้นหาแอดว่า ถ้าหากบ่เอาปลาเอา8ใส่ก็คงติ75เนาะครับเนาะ ก็ติดตรงๆเลยล่ะครับ แต่งวดนี้ก็มาฝันอีกเนาะครับมาฝันอีก มาฝันว่าลุงลังอยู่บ้านหนองแสงเนาะตำบลสำราญใต้ เพิ่น ว่าเพิ่นมีงัวหลายโตเพิ่นสิขายเนาะ ก็เห็นก็เลยได้ไปเล่นน้ำเพิ่น ก็เห็นเพิ่นไล่ต้อนงัวออกไปขายอยู่ประมาณ เครื่องคอก ที่ขายเครื่องคอกว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เครื่องคอกหลายปานใดแอดถาม200โตว่าซั่น ยังอีก200โตงัวแสดงว่างัวหลายเนาะ แอดก็เห็นหลายโตอยู่ในคอกแตกยาวๆอยู่ตอนไล่ไปแอดก็เห็นคือกัน แอดก็เห็นคือกันตอนไล่ไปงัวเพิ่นหลายครับ ช่วงระยะไล่งัวไปแล้ว เห็น ฝันว่าได้มีเนื้อมีหยังเนาะครับเอามาเลี้ยงมา เฮ็ดในอยู่ในกินสู่กันกินเนาะ ได้กินฝันว่าได้กินเนื้อพร้อมครับ ฝันว่าได้กินเนื้อกินก้อยกินลาบกินก้อยแล้วเนาะ คือติมีโชคมีลาภอยู่บ่ซั่นนี่แอดว่า เพราะว่าฝันว่าได้กินลาบกินก้อยพร้อมก้อยเนื้อเนาะ พอดีฝันว่าเห็นลุงลังเพิ่นขายงัวแล้ว หลังๆมาก็ฝันว่าได้พากันหาเนื้อหาหยังมา ก้อยมาเฮ็ดในอยู่ในกินสู่กันกินเนาะ แอดก็เลยคิดว่า ที่บ่ โชคดีบ่ครับฝันว่าได้กินก้อยกินเนื้อเนาะกินลาบกินก้อยอยู่ เพราะว่าแอดก็ บ่ได้ฝันจังซี่มาโดนแล้วเนาะ คนว่าคันฝันว่าได้กินเนื้อกินก้อยกินลาบเนาะ เพิ่นว่าก็ สิมีโชคว่าซั่นเพิ่นว่า แต่แอดก็ฝันว่าได้กินเนื้อกินก้อย ลาบเนื้อลาบก้อยซอยแซ่เพิ่นว่าเนาะ ก็ได้กินกันคักพอสมควรอยู่เมื่อคืนนี่ครับฝันเนาะหูเมียขึ้นมาก็เป็นความฝัน ก็เลยคิดว่า ก็สิบ่แม่น20บ่เนาะครับเนาะ200บ่ ถ้าหากตีเป็นเลขเนาะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ แอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่า แอดก็ ฝันวางสันเนาะครับเนาะ เทียมันมาให้โชคเนาะครับเนาะ เทียมันมาให้โชค200เนาะครับเนาะ200ลองเบิ่งให้แล้วครับเด้องวดหน้าเนาะ วันที่1 ธันวาเนาะ ที่1 ธันวา ครับขอให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะแอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง ให้มาลุ้นนำกันเนาะลุ้นนำกันละลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเนาะ ขออภัยนะครับเนาะเสียงแอดก็บ่ค่อยดังปานใดก็ เป็นเสียง ควงอยู่ในคอนะครับเว้าแห้งอยู่แต่ลางเทื่อก็บ่ดังเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อเสียงก็บ่ชัดเจน ถ้าหากมันบ่สนอหูปานใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ เสียงแอดก็เป็นจังซี่ล่ะเสียงบ่ค่อยดัง ครับช่วงนี้กำลังเก็บรายละเอียดเนาะครับเนาะเก็บรายละเอียดของดอกบัว เก็บรายละเอียดของดอกบัวของปู่น้อย ปู่น้อยองค์ที่สองครับอยู่ด้านนั้นครับ แล้วองค์นี้แล้วก็ตีได้ไป ตกแต่งเก็บรายละเอียดองค์นั้นเนาะ องค์นั้นแล้วก็คือตีได้ลงไปบ้านน้อยนาดูน ไปเฮ็ดถ้ำจำลองเนาะครับเนาะ พญานาคปั้นพญานาคถ้ำจำลองพญานาคแล้วก็ เป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะครับเนาะ ก็เป็นพระอยู่สององค์นะครับ พญานาคก็สอง ตนเนาะพญานาคสองตนคู่หนึ่ง อยู่ในถ้ำเนาะ เฮ็ดถ้ำแล้ว เฮ็ดถ้ำแล้วจังสิได้ตกแต่งเก็บ ตกแต่ง พญานาคคู่หนึ่งแล้วก็พระสององค์เนาะครับเนาะ เฮ็ดถ้ำจำลองให้เพิ่นแล้ว ช่วงระยะเดือน5คือเข้าพรรษาเนาะครับถ้าหากบ่แล้วอยู่ทางนั้น ก็ช่วงเข้าพรรษาก็จังสิกลับขึ้นมา ปั้น พญานาคปางนาคปกใส่ปู่ใหญ่องค์ที่แอดปั้นแล้วแล้วนี่เนาะ ก็สิกลับเข้ามาเข้าพรรษาอีก คือเก่า ปีหน้าเนาะครับเนาะ ปีนี้ก็สิลงไปพุ่นซะก่อน เพราะว่าผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะครับเนาะมีสร้างผู้เดียว สร้างผู้เดียวก็หมุนเวียนกันไป ต่างวัดต่างอยากได้เนาะครับเนาะต่างวัดต่างอยากได้ เพิ่นก็จองคิวกันไว้เนาะเพิ่นก็จองคิวแอดไว้ จองกันไว้แต่เนิ่นๆครับถ้าหากมีผู้สนใจอยากไปปั้นก็คือมาจองคิวกันไว้เนาะครับเนาะ จองคิวกันไว้ ปีสองปีครับ เป็นปีสองปีปีหน้าปีฮื้อก็ว่ากันไปเนาะนัดกัน ช่วงระยะเฮาที่หาเงินได้เก็บเงินได้เฮาก็จัง นัดกันไปอีกเนาะนัดกันไว้มาจองคิวกันไว้เนาะ แต่วัดบ้านน้อยนาดูนเพิ่นก็พร้อมแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นพร้อมแล้ว มีแต่แอดที่ลงไปเฮ็ด คือแล้วจากนี้เนาะครับ แล้วจากนี้แอดจั่งสิลงไป เพราะว่าช่วงนี้กำลังเก็บรายละเอียดของดอกบัวเนาะ กำลังเก็บรายละเอียดของดอกบัว อีกบ่ดนกะติแล้วครับ ดอกบัว อีกจักมื้อสองมื้อคงสิแล้ว ก็สิได้ไปเฮ็ดองค์ที่สอง ปู่น้อยองค์ที่สองแล้วจั่งสิได้ลงไปบ้านน้อยนาดูน ครับ ให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ แอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าแอดมินก็ฝันว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ แอดมินก็ฝันว่า ลุงลังเพิ่นขายงัวเนาะครับเนาะ ขายงัว อาจสิเป็น 200 ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นขายงัว 200 โตเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นขายงัว 200 โต อยู่ในคอก แอดก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมฟังเนาะครับเนาะ บัดเทื่อเพิ่นให้โชคเนาะ ต่องวดเนาะ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม จงมีพลานามัยแข็งแรงเนาะครับเนาะ ปราศจากโรคโควิดเนาะครับเนาะ โรคโควิดก็อย่าสาให้มีมาใกล้เนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขออายุวรรณะสุขะพละเด้อครับเด้อ อายุนั่นก็ให้มั่นพันปีข้ามล่วง สัพพะเคราะห์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะขี้เลียดจังไรน้อยใหญ่นั่นก็ให้หายจ้อยจากตนจากโตท่านผู้ชมไปทุกๆคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ